ผมกรณ์ครับ วันนี้มารีวิว DX Birth Driver หรือว่า เอ่อเข็มขัด Kamen Rider Burst งานชิ้นนี้เป็นงานมือสองนะครับ ดูจากสภาพอ่าตามนั้นนะครับผม การซื้อมือสองมีความเสี่ยงนะครับ ต้องดูร้านให้ดีนะครับ เลือกของที่ได้คุณภาพนะครับ อันนี้ผมได้มาในราคา หกร้อย กว่าบาท ถูกๆเลย สภาพก็ตามที่เห็นครับผม อ่ะไม่เสียเวลามากไปดูลูกเล่นกันเลยดีกว่า เปิดสวิตช์ครับ ด้านบน อ่ามีไฟนะ มีเสียงชัดเจนครับ แปลงร่างกันก่อนเลย ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของการแปลงร่างแล้วนะครับ เรามาใช้ท่าไม้ตายกันเลยดีกว่า ท่าไม้ตายปกติไม่ได้ใช้อาวุธนะครับ อืม อ่ะ ต่อไปเราไปใช้ลูกเล่นของอาวุธกันบ้าง ง่ายๆครับผมลูกเล่นหยอดหนึ่งเหรียญคือการแปลงร่างและก็เปลี่ยนอาวุธ สองเหรียญคือท่าไม้ตายนะครับ จำแค่นี้พอ ไปเราไปเปลี่ยนอาวุธกันเลย อ่า ใช้เหรียญใหม่ไหม ผมมีเหรียญสามเหรียญนะครับ ก็ให้มา อันนี้เรียกว่าเซลเมดัลนะ ในหนังนะครับ โอเค ดูริวอาร์มมือสว่าน ใช้ท่าไม้ตายกันดีกว่า เราเล่นกันไปแบบเร็วๆเลยดีกว่า อ่า นี่เดี๋ยวดูนะ วิธีการเล่นแบบเร็วๆ เล่นยังไง อ่า ปืนกลางหน้าอกครับ ไม้ตาย ลืมปิด หรือว่าชาร์จมาในหนังก็ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้สามเหลี่ยมไม่ได้ พอแล้วพอแล้ว อ่าไปอาวุธอื่นกันเลย เล่นแบบเร็วๆครับผม ไม้ตายไม้ตาย อ่า ไปอาวุธต่อไป เกรนอาร์มเมื่อกี้ อันนี้ปีกปีกจำได้ปีกหลังเบิร์ด อ๋อเดี๋ยวปิดปิดปิดไม่สมจริงไม่สมจริง ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย อ่า อืมไปอาวุธต่อไปกัน เล่นแบบไวๆสไตล์วัยรุ่นใจร้อน อืม ไม่ตายไม่ตาย ใครที่จำอาวุธของเบิร์ดไม่ได้นะหรือหรือว่าเอ่อจำชื่อไม่ได้ก็ดูไฟเอาละกันว่ามันจะเปลี่ยนไปตามไฟนะครับ ต่อไปก็ เปลี่ยนอาวุธ ว่าอาวุธตีนตะขาบอันนี้จำได้ ครับ ลูกเล่นหลักๆของ Kamen Rider Burst ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใส่แล้วก็เปลี่ยนเป็นอาวุธอื่นอีก ก็จะกลับไปอาวุธอันแรก อ่า The Real Arm โอเค ประมาณนี้ครับผม ก็จะรันไปเรื่อยๆ อ่า อืม รันไปเรื่อยๆ ก็จะรันไปลูปเดิม เดี๋ยวเรามารอดูว่ามันจะมีเสียงพิเศษอยู่นะครับ รอไปประมาณสัก สามสิบ นาที ผมก็ไม่ได้จับเวลาหรอก <laughs> อันนี้รีวิวแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้รีวิวแบบละเอียด นานไป จบแล้วเสียงพิเศษ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ประกอบสายอะไรก็ปกติเลย ถ้าใครเคยเล่นนะ อ่าสำหรับเข็มขัด Mask Rider แอล อาร์ ปกติ ครับ รีวิวแบบคร่าวๆวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไป Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ บ๊ายบาย